แฟนคลับลัดคิวให้เป็นผู้หญิงเบอร์ 1เปิดโพสต์แรกต่าย ชุติมา รีบคอมเมนต์หลังทิมพิธาเตรียมขึ้นเป็นนายก เป็นไปอย่างดุเดือดสำหรับการเลือกตั้ง 2566 ที่ในปีนี้มีดาราและคนดังทุกวงการ รวมถึงประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงกันมากมาย รวมถึงต่าย ชุติมาอดีตภรรยาของทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวน้องพิพิมลงอินสตาแกรมส่วนตัว หลังออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง พร้อมเขียนข้อความว่าโบสถ์จากนั้นช่วงค่ำวันเดียวกันหลังปิดหีบ ได้โพสต์คลิปลูกสาวใส่ชุดสีส้ม เขียนข้อความว่าลูกสาวจัดเต็มมาก ท่ามกลางแฟนคลับพรรคส้มที่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น แม้กกต.ยังไม่ประกาศผลคะแนนเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ แต่ทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ทวิตข้อความว่า พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ขณะเดียวกันเจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน น้องพิพิมพร้อมระบุข้อความว่า We got this โพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจจากผู้คนและชาวเน็ตมากมาย ทางด้านอดีตภรรยาต่าย ชุติมา ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าชุดถูกใจเขาล่ะ ทั้งนี้แม่ต่ายยังได้อวดคลิปความน่ารักของน้องพิพิมที่แต่งตัวจัดเต็มสีส้มทั้งตัว ระบุข้อความว่าลูกสาวจัดเต็มมาก เรียกว่าตอนนี้เธอถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์กับอดีตสามีอย่างมาก เพราะทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แถมแฟนๆ พร้อมที่จะลัดคิวให้สาวต่ายขึ้นเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งอีกครั้งก็ว่าได้